Somehow we lost our way. I don't know how we did it. We went so off course, and now you hide to numb your pain. Does this mean that we're over?
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เจ๊ก็จะบำรุงผิวหน้าด้วยตัว Le Skin Milk Face Cream นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงให้ผิวหน้าชุ่มชื่นค่ะ แล้วเวลาที่เราแต่งหน้ามันก็จะทำให้เครื่องสำอางเราติดทนนะคะ แล้วก็หน้าดูแบบมีความชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ ตัวนี้ จากนั้นค่ะนะคะ เจ๊ก็จะใช้ตัว วี ดี แอล ค่ะ ตัวนี้เป็น ไพรเมอร์ นะคะ แล้วก็จะช่วยปรับสีผิวให้ดู bright ขึ้นนิดนึง แล้วก็จะทำให้หน้าดูฉ่ำๆนะ ตัวนี้ถ้าเราสังเกตเวลาที่เจ๊ทาเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าดูฉ่ำๆ เหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นค่ะวันนี้เจ๊จะใช้รองพื้นนะคะ รองพื้นสุดฮิตนะคะของ Bourjois นะคะ ตัวนี้ก็ เนื้อของเขาก็ไม่ได้แบบ coverage มากนะคะ แต่ว่าก็จะให้ลุคที่ดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินะคะ และในลุคนี้เจ๊ก็จะใช้แปรงค่ะนะคะ แปรงลงก็คือจะใช้เป็นแปรงวนๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ เพื่อให้รองพื้นเรียบเนียนไปกับผิว หรือบางคนถนัดใช้ฟองน้ำก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ นะคะ แล้วก็จะเกลี่ยให้เนียนให้ทั่วใบหน้าเลย เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ เพราะว่าตัวเจ๊เองเนี่ยจะมีกระนะคะ ตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ใต้ตาคล้ำด้วย เพราะฉะนั้นเจ๊ก็ต้องเน้นคอนซีลเลอร์ลงไป พอเราใช้คอนซีลเลอร์ปุ๊บเนี่ยหน้าเราก็จะดูเป็นแบบเหมือนไร้ที่ติอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนี้ เป็นเทคนิคนึงนะคะ ที่พวกเราเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็ใช้แปรงเกลี่ยได้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นค่ะนะคะ แป้งฝุ่นตัวนี้เจ๊จะใช้เป็นของ อ่า ลอล่านะคะ คือจะเป็นแป้งฝุ่นแบบโปร่งแสงนะคะ เซตให้ทั่วใบหน้า จากนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะใช้เป็นแป้งบูเต้เบอร์สามค่ะ เพราะว่าแป้งบูเต้เบอร์สามเนี่ยเจ๊จะเอาไว้ light ตรงบริเวณกรอบหน้าเนาะ เพื่อให้กรอบหน้าเราดูเรียว แล้วก็ดูมีมิตินั่นเองค่ะนะคะ ลงไปเหมือนแบบอารมณ์เหมือนลง shading เลยนะคะ สันจมูกจมูกลงให้หมด จากนั้นค่ะเราก็จะมาเข้างานเขียนคิ้วต่อเลยนะคะ ซึ่งเขียนคิ้วนั้นนะคะ เจ๊ก็จะใช้ Browit by Nongchat นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะให้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาตินะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สิบสอง แบบ เขาเรียกอะไร สิบสอง คู่นะคะ เวลาติดนะคะ เราก็จะติด หัวคิ้วเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณหัวตานะคะ แล้วก็เวลาติดก็ส่องกระจกแนวตรงด้วยเพื่อให้มันดูขนานกันเนาะนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะนะลอกนะคะ ตรงส่วนที่เป็นรูปคิ้วสีดำออกมา แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ ลงลงไปนะคะ เพื่อให้มีกรอบคิ้วขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้อายแชโดว์นะที่สีเข้มๆเนี่ยลงได้อีกรอบนึงเหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้เรามีกรอบคิ้วโดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดเนาะ ก็จะเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าคนที่อยากได้อะไรแบบ แนวแนวทางการเขียนคิ้วที่แตกต่างจากเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงส่วนไหนที่เลอะเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็เราจะใช้อายแชโดว์เนี่ยเติมได้อีก ถ้าหากว่าเราต้องการความเข้ม แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้ว แค่นี้ค่ะ คิ้วก็จะดูเป็นธรรมชาติแหละนะคะ จากนั้นเรามาเข้างานตาบ้างนะคะ ในส่วนของงานตานั้นเนี่ยเจ๊จะใช้ palette ของ Juvia's นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีออกโทนส้มๆนะ ก็จะใช้สีส้มอ่อนค่ะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ก็จะแต่งง่ายลุคนี้ตัวเองไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ แล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บ เราก็ลงขอบตาล่างด้วยนะ เพื่อให้สีมันดู smooth นะ ดูเท่ากัน แล้วก็ลงสีส้มที่เข้มกว่าอีกสีหนึ่งนะคะ ลงไปตรงบริเวณช่วงเปลือกตาบนช่วงที่มันเป็น วี วี ช่วงหางตานะคะ นะ ลงให้ทั่วเปลือกตาบนเปลือกตาล่างแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราก็จะลงสีที่ ออกเป็นสี แดงๆอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตาเราดูลึกขึ้นนะคะ เราจะลงช่วงบริเวณหางตากับหัวตานะตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงสีที่ออกสว่างๆนิดนึงนะ ก็คือจะเป็นสีแบบ ชมพูมุกนะคะ ลงบริเวณกึ่งกลางตานะคะ ให้ตาเราดูแบบมันจะได้ดูโตขึ้นนะ ดูมีอะไรนะคะ จะได้ไม่แมทมากเกินไปเนาะ แล้วก็ใช้มือเบลนค่ะ มือเกลี่ยให้เรียบร้อย แค่นั้นเองเองก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณหัวตาเราก็จะลงสีสว่างสุดอีกสีหนึ่งเพื่อให้ตามันดูมีความแบบ ฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะเขียน inner liner สีดำนะคะ เหตุผลที่เขียนเพราะว่าเวลาที่เราติดขนตาปลอมนะ มันจะได้ดูไม่เห็นสีขาวๆตรงบริเวณขอบตาของเราไง มันจะได้ดูเนียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ค่ะ ซึ่ง วันนี้ที่ใช้เป็นของ Cosluxe รุ่นใหม่นะคะ ก็จะเป็น มีแปรงแถมเรียบร้อยเลย แล้วก็เนื้อของเขาก็จะเหลว แต่ว่าเวลาเขียนคือดำมาก แล้วก็ ใครที่ ถนัดอยู่แล้วในการใช้อายไลเนอร์ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ใหม่ๆนะคะ เราจะยังไม่วิงหางนะ แล้วหลังจากนั้นเจ๊ก็จะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ กับแปรงหัวตัดเนี่ยมาวิงหางนิดๆหน่อยๆอีกทีนึง เพื่อให้มันดูแบบมีความหวานนะ จะไม่ให้เส้นมันคมมากเกินไปนะคะ แค่นั้นเอง เสร็จแล้ว จากนั้นค่ะ เราก็มาดัดขนตาให้งอนนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า ปัดมาสคาร่าก็คือปัดพอประมาณนะ ไม่ต้องเอาแบบหนามากนะตัวเอง เดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบเกอะๆนะคะ จะเยอะเกินไป แล้วก็มาติดขนตาปลอมที่เบอร์ออกแนวแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นของญี่ปุ่นเนาะ ก็จะติดลงไปค่ะนะคะ ซึ่งเวลาติดแล้วตาเราก็จะดูเป็นธรรมชาติ ก็จะไม่ได้แบบสายฝอจัดมากขนาดนั้นนะคะ อืม ก็จะได้ลุคนี้ จากนั้นเราก็จะปัดมาสคาร่านะคะ ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างให้มันดูแบบ แบบเขาเรียกอะไร ให้ดูตาหวานนะคะ สำคัญมากตรงนี้คือต้องปัดนะ นะคะ หลังจากนั้นเจ๊จะใช้แป้งรันนะคะ เบอร์ อาร์ สองสอง นะคะ ทัชอัพตรงบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็เหมือนกับการทำความสะอาดนะคะ ให้มันดูเป็นเหมือนกึ่งๆไฮไลท์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะมาเข้านะคะ งาน shading ต่อเลยนะคะ ก็จะเริ่มจาก shading บริเวณจมูกก่อนนะนะคะ อันนี้ก็เป็น palette ของ Juvia's เหมือนกันนะคะ shading จมูกให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมา shading ตรงบริเวณกรอบหน้าโหนกแก้มอะไรต่างๆ สีตรงนี้มันจะติดออกส้มๆนิดนึงนะ แต่ว่าเจ๊ว่ามันก็เก๋ดีนะคะ สวยดีนะคะ ก็เฉดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีส้มนะคะ สีออกส้มๆนิดนึงมาปัดบริเวณแก้มให้ดูฉ่ำๆนะ ลงมาถึงที่หน้าแก้มเลย แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่าจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะทำให้เราดูแก้มห้อย แล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนๆนะคะ ปัดบริเวณหน้าแก้มอีกทีนึงนะคะ จะได้ดูหวานๆ ดูเด็กดูเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้สีที่เป็นชมพูแบบมีมุกๆนิดนึงปัดเข้าไปอีกทีนึงแก้มจะได้ดูป๊อปออกมานะคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไฮไลท์ค่ะนะคะของอันตาตาเซียนะคะ ซึ่งจะบอกว่าไฮไลท์ตัวนี้คือพุ่งมากพุ่งมากจริงๆนะเจ๊แบบ love มากนะคะตัวนี้ นะ แต่วันนี้ก็ใช้แบบเบาๆไปก่อนใช้ออกโทนชมพูไปก่อนนะคะ จะได้แบบ ไม่เยอะมากเกินไปนะคะ เออ ลงให้หมดนะ โหนกก้งโหนกแก้มขอบปงขอบปากเห็นไหม มันเงามากเลยเงาจริงๆ คือแบบ คือชอบมากอะ love จริงๆเลยตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลงงานลิปกันค่ะ ซึ่งวันนี้เจ๊จะใช้สีเป็นลิปจิ้มจุ่มนะ สีออกพีชนิดนึงทาบริเวณกึ่งกลางด้านในปากนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้มือ blend ค่ะนะคะ ให้มันดูแบบฟุ้งๆนะ เพราะวันนี้เราไม่ต้องการปากแบบ dramatic มากนะคะ หลังจากนั้นเจ๊ก็จะใช้ลิปสติกสีนูดนะคะ ทาลงบริเวณขอบปากอีกทีนึง เพื่อให้ปากเราดูแบบเหมือน smooth อะค่ะนะคะ กลบขอบปากให้สนิทเลยนะคะ กลบสีปากเดิมให้มิด นะคะ แค่นี้แหละตัวเองลุคนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็ไปทำผมให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เอง แค่นี้ก็น่ารักจุบุจิบิแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
I'm saying we're caught in stone, you know we might not make it. Oh, let on.